มาดูลูกปืนคลัตช์กันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ลูกปืนคลัตช์ของ Hino นะคะ Hino KM KR KL นะคะ เป็นของ KOYO ค่ะตัวนี้ Number นะคะ Number นี่อาจจะไม่ตรงกันนะคะ เพราะว่าถ้าต่างต่างแบรนด์นะคะ ต่างแบรนด์ต่างยี่ห้อถึงว่าใส่รถรุ่นเดียวกันเหมือนกันก็ตีคนละเบอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวัดให้ ที ซี ห้าห้าแปดสอง อาร์ ยู แอล นะคะ แต่ number บางทีไม่ตรงกัน อย่างที่แจ้งไว้แล้วนะคะ โอเค แกะมาดูเลยนะคะ เรียบๆแบบนี้เลยนะคะ number ตรงกันนะคะ ตรงฝายางนี้เขาจะมี number อยู่นะคะ number ตรงกับที่กล่องนะคะ ถ้าสภาพของลูกปืนยังอยู่เหมือนเดิมก็โอเค number ยังอยู่ก็ ก็ถ้าหาของ KOYO ก็จะมีชัดๆ แต่ว่าถ้าต่างเบอร์ก็อาจจะต่าง อ่า ถ้าต่างแบรนด์นะคะ ก็อาจจะตีคนละเบอร์ได้นะคะ อ่า ห้าสิบ ห้าสิบห้ามิลนะคะ ห้าสิบห้ามิล แล้วก็วงนอกนะคะ แปดสิบสองมิล ความหนานะคะ ความหนาของลูกปืน อยู่ที่ สิบหก มิลค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ลักษณะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค